เป็นการนอนที่ไม่ธรรมดาเพราะเรามีไฟแบบนี้นะ โอ้ยังไงเริ่มมาหรือยัง ตอนนี้ตัวตัวฮาร์ฟ <laughs> ตัวฮาร์ฟกลายเป็น มันจะหมุนไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในบ้านเราจะมาดูผนังบ้านของเรานะ ว่าจะ นี่ตอนนี้บ้านเรากลายเป็น
บ้านเรา บ้านเราไม่ บ้านเราเป็นกาแล็กซี่
ไม่ชอบสีเมื่อกี้มันเหมือนของจริง
นี่เหรอ นี่เหรอ
อันนี้เป็นคริสต์มาสเลยโอ้
จะเป็นสวยจังไง
อุ้ยฮาร์ฟฮาร์ฟคิดได้ยังไง โอ้โห เอากระดาษมาทำให้เชไฮขอลองหน่อย
เอ้ย
โอ้โห มหัศจรรย์กระดาษดูดาว
ไหน
นี่
อุ้ยเหมือนภาพสามมิติเลย
เฮ้ยอะไรนะยานอวกาศ
HarpHi TV
HarpHi TV ทำอะไรกันอยู่นะ เฮ้ย โอ้โห นอนสบายใจ โทรศัพท์คนละเครื่อง เอานี่ มีของใหม่มาให้ลองทุกคน เอามาดูก่อนมาดูก่อนว่ามันคืออะไรมาดู เดี๋ยวเซฮายอย่าเพิ่งหอบสิ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าอะไร มันคือ
ไฟ
ไฟที่ใช้ในห้องนอนใช่ไหม หรือห้องมืดๆก็ได้ใช่ไหม อ่ะเราจะมาทดลองกันเลยว่า ไฟอันเนี้ยนะทุกคนมันจะเป็นยังไง เราจะมาทดลองในห้องนอนมืดๆ
ไม่ให้
เขาบอกว่ามันจะทำให้เรานอนหลับฝันดี
มามา
ฮับเชื่อไหม
ใช่
อ่ะเขาบอกว่ามันจะทำให้เรานอนหลับฝันดี เป็นการนอนที่ไม่ธรรมดาเพราะเรามีไฟแบบนี้นะ เราจะมาดูกันว่า มันจะดียังไง
เสียบ
ไฟสตาร์เหรอ
เดี๋ยวเราปิดไฟก่อน
เอาปิดไฟเลยเหรอ โอเคโอเคเอาเอาไปปิดไฟ เอาปิดให้หมดเหรอ เราต้องปิดมืดหมดไหม แล้วเราจะตั้งไว้ที่ไหน ปิดหรือยัง ปิดหรือยัง อุ้ยมันมืดมากเลย ยังไงอะ
เปิดเปิด
โอ้ยังไงเริ่มมาหรือยัง มันหมุน อุ้ยหมุนได้ด้วยเหรอ
ยังไม่หมดเลย
หืม
เรายังไม่ได้เปิด ดูท้องฟ้าดูท้อง
มาแล้วเหรอ แล้วแม่ไม่เห็นฮาร์ปกับเซฮายเลยอ่ะอ่ะเราจะดูห้องก่อนใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะทุกคนให้ดูห้องห้องนอนของเรา ฮาร์ปกับเซฮายกำลังนอนดูดาวเหรอ
มัน
อ่ะทุกคนดูดาวที่ห้องนอนของเรา
ที่อเมริกาเขาก็มี
โอ้นี่พระจันทร์พระจันทร์เอาใครเอามือบังพระจันทร์
ที่อเมริกาเขาก็มีกัน
โอ
เราทำเอง้ได้นะเนี่ยแม่
อ่ะอ่ะตอนนี้อันนี้คือผนังผนัง อันนี้คืออะไรนะ
ผนังดาวเราทำเองได้นะ
ผนังดาวเหรอ ฮะ
เราทำเองได้นี้ เอา
นี่อ่ะทุกคนดู อันนี้คือข้างบนนะ อันนี้คือข้างบน เป็นฝ้าห้องนอน แต่ข้างล่างตรงนี้ก็คือฮาร์ปกับเซไฮกำลังอยู่บนเตียงนอนนี่
แม่แม่แม่
ฮะ
รู้ไหมเราสามารถทำเองได้
ทำยังไง
เอากระดาษมาประกบแล้วก็วาดวาดภาพใส่ทำให้มันแบบเป็น ไม่ระบายสีข้างในอ่ะแล้วก็มันจะเป็นแสงแบบนี้
ตอนนี้ตัวตัวฮาร์ฟ <laughs> ตัวฮาร์ฟกลายเป็นอ้า ไหนตัวเซไฮ
ตัว
โอ้โห ทุกคนดูนี่ฮาร์ฟกับเซไฮกลายเป็นอะไรอ่ะ โอ้ มหัศจรรย์ห้องนอนของเรา ห้องนอน ห้องนอนในฝัน ดูดูทุกคนดูข้างบน
เราสามารถทำเองได้
อ่ะมันจะมันหมุนไหมเนี่ยมันหมุนไหม
หมุนดิ
มันจะหมุนไปเรื่อยๆทุกคนสวยมากฮะ
สามารถปรับ ปรับได้ด้วยฮะยา
เซฮายชอบมากตรงนี้มันจะเป็นไง อ๋อลายมันก็จะหายถ้าเราเปิดไฟลายมันก็จะหายแต่
ปิดไฟปิดไฟ
เดี๋ยวมันก็จะเหลือลายอยู่นิดๆอยู่บนตัวเซฮายกับฮาร์ป
ปิดไฟแล้ว
นี่นี่ถ้าเราวางไว้บนหัวเตียงนอนของเรานะนี่เลยดาวมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนดูนี่คือผนังห้องนอนแล้วมันก็จะฮะใครปิดไฟ
น้ำ
นี่นี่ โอ้โหเซฮายเซฮายเซฮายจะนอนหลับไหมเนี่ย
แต่เออ
โอ้โหทั้งดาวทั้งเดือน
แต่มันจะสวยกว่า ถ้า
เปลี่ยนสีได้ไหม
เปลี่ยนได้
อ่ะเปลี่ยนสีสิ
มันจะสวยกว่าถ้าอยู่ตรงพื้น
อ่ะใครก็ได้เปลี่ยนสีสิ
เอาปิด
อู้สีฟ้า
มันไม่มีแสงนะเอา
ฮะ ฟ้าเขียวสีฟ้าเขียวสวยมากแม่ชอบ ฮะ อ๋อนี่สีแดงฟ้า สีแดงเขียว
เมื่อกี้เปลี่ยนสี
สีเขียว
เอาเป็นเปลี่ยนสี
สีฟ้า ผสมสีก็ได้ ทุกคนตอนนี้เราจะลองย้ายไปในบ้านที่มันกว้างกว่าห้องนอน เราอยากรู้ว่าในบ้านจะเป็นยังไงถ้าเราเอาไปทำข้างนอก
สวัสดีป้าว่าอาจจะลองว่า
อ๋อเขาจะลองไฟ
โอ
ตอนนี้เราอ้ยู่ในบ้านเราจะมาดูผนังบ้านของเรานะ ว่าจะเป็นยังไง
นี่มันหมุนได้ด้วยเหรอ เออตอนคือเรามาดูดาว
โอ้โหนี่ถ้าเรานอนข้างนอกแล้วถ้าเรานอนข้างนอกเราเปิดอย่างนี้ไว้เลย
อืม
นี่ตอนนี้บ้านเรากลายเป็น
บ้านเรา บ้านเราไม่บ้านเราเป็นกาแล็กซี่
บ้านเรากลายเป็นห้องดูดาวไปแล้ว
เป็นกาแล็กซี่ใช่ไหมครับ
โอ้โห ฮะ
ถ้าน้ำเอากระดาษมา
กระดาษมาทำอะไร เซฮายอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเซฮายตัวเป็นดาวแล้ว
เอากระดาษมา
ครับเขาเรียกว่ากาแล็กซี่ใช่ไหมครับ อุ้ยมีอาทิตย์ดวงจันทร์
ถ้า
หืม
ถ้าฮาร์ปเอาวางอุ้ยสวยอ่ะ
ฮะ
ดู
นี่มาดูนี่
อันนี้คือเอากระดาษมาทำอะไร อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห
นี่ทำไมสวยจังไง
อุ๊ยฮะฮาคิดได้ยังไง โอ้โห เอากระดาษมาทำ
เอ้ ยไหนมาดูสิเอาไงนะ เอ้ยให้น้องน้อง
ให้เซไฮขอลองหน่อยให้เซไฮขอลองหน่อย
เอ้ย
โอ้โห มหัศจรรย์กระดาษดูดาว
ไหน
อันนี้ก็ดูแบบใกล้ๆใช่ไหมไฮ
มหัศจรรย์กระดาษดูเดือนและดาว
โอ้โห อืม
เหมือนภาพสามมิติไหม
เหมือน
นี่
อุ้ยเหมือนภาพสามมิติเลย
นิ้ว เฮ้ยอะไรนะยานอวกาศมาดูดาว
โอ้โห
<laughs>
อ่ะเอากระดาษวางแล้วเรามาดูว่าเรามีสีอะไรบ้าง
เฮ้ย
นี่คือสี
อันนี้สีขาว
สีปกติ
สีขาว สีปกติ สีที่มันแบบเป็นสีของดาวและเดือน
ไอออก
อ่ะเปลี่ยนสีอ่ะชายเป็นคนกด
อ๋ออันนี้เปลี่ยน อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนสีตรงไหนตรงกลางเหรอตัว บี เหรอ
ปิดอันนี้ก่อนปิดอันนี้ก่อน
ฮะ อ่ะเราจะมาดูว่าเครื่องของเรามีสีอะไรบ้างก่อน
โอ้ อื
อันนี้คือ
ตัว
อ่ะอีกสี อ่ะเปลี่ยนสี เปลี่ยนสี
หอมสิ
มามาดูอีกสี
ถ่ายรูปไหม
เอา
อ่
โอ้ย
ถ้าเปิดสีขาวด้วย
า อ่า
ดูตัวป๊าป๊าดิ
อ่ะเปลี่ยนสีเร็ว เปลี่ยนสีอีก มีอีกปะ
เฮ้ย monster บินมาดูดาว
ว้าวแม่แม่ชอบสีเมื่อกี้
เอ้ยเป๊ปซี่
สีส้มสวย
ค่อยๆเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนช้าๆได้ไหม
ว้าว
อืม
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยน
เป๊ปซี่อันนี้เป๊ปซี่
เอาเซฮายเปลี่ยน
เอเลี่ยนมาดูแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ให้ออก ให้ออก
อ่ะเปลี่ยนสีอีกแล้วเปลี่ยนสี
ให้เปลี่ยนสีแล้ว
แต่อันนี้ของเซฮายนะ
มีอีกไหม
เปลี่ยนสี โอ้ช้าๆไหมเปลี่ยนที่ช้าๆ
นี่อันนี้เหมือนจริงแม่ชอบอันเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนอยู่บนท้องฟ้าเลย
เฮ้ยให้หมุน
เนี่ยเหมือนอยู่บนท้องฟ้า
อันนี้ปลอม
อันนี้เปลี่ยนสี
อือหือ
ไม่มีหรอกท้องฟ้าจะไม่มีสี
โอ้โห
ชัดไหม
ชัดมาก สวยมาก โอ้โห ทุกคน ทุกคน คืนนี้เราจะนอนกันแบบนี้เลย คืนนี้เราจะเปิดแบบนี้ไว้ทั้งคืนเลยทุกคน โอ้โห
สามดีสามดี
ทุกคนจะนอนหลับฝันดี
ไม่
ไม่ขอร้องเลย
หืม ทุกคนจะนอนหลับฝันดีเลยแหละ โห เซฮายชอบสีอะไร
ไหนเจ้าสีไหน
อ๋อ
ไหนอ่ะ
นี่มันมีชอบสีเมื่อกี้มันเหมือนของจริง
นี่เหรอนี่เหรอ
อันนี้เป็นคริสต์มาสเลย
นี่เหรอ
มันไม่มีสีชมพู
ไม่ใช่สีล้วนหรือเปล่า สีแดงล้วนน่ะ
นี่อ่ะ
น้องชอบ เนี่ยอันนี้สวยเหมือน หืม อ๋อ มันไม่มี เซฮายอยากให้มีสีชมพูอ่ะทุกคน แต่มันไม่มี อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้สีผสมเหรอ อ๋อ สีผสม
อันนี้น่ากลัวแดง
นี่ อันนี้เหมือน เหมือนจริง เหมือน อันนี้เหมือนเราอยู่ใกล้ท้องฟ้าเลย ฮะ อันนี้เหมือนเราอยู่ อยู่ใกล้ๆกับแบบพระจันทร์กับดวงดาวจริงๆ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ work แล้วปวดแขน
อ่ะเร็ว อ่ะ อ่ะ เปิดไฟเร็ว พอละ เราทดสอบเสร็จละ ชอบมาก เราจะเปิดทั้งคืนแหละ ทดสอบระบบเสร็จแล้วปะ กลับห้องกัน นี่ ระบบของเรา วันนี้เราจะเปิดนอนทั้งคืนแหละ โอ้โห เซฮายจะเปิดนอนทั้งคืนใช่ไหมคะ โอ้โห อ่ะไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ